เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมสมองซีกซ้ายเราเนี่ยถึงไปสั่งงานร่างกายซีกขวา
ครับ แล้วสมองซีกขวาก็มาคุมฝั่งซ้าย
ใช่ค่ะ มันเหมือน เอ๊ะทำไมต้องไขว้กันด้วย วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คือมันไม่ใช่แค่ในคนด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ ในสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ก็มีระบบแบบนี้เหมือนกัน แสดงว่ามันต้องมีเหตุผลสำคัญบางอย่างซ่อนอยู่
งั้นเรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากพื้นฐานก่อนเลย สมองเรามีสองซีก ซ้ายกับขวาเนอะ
ครับผม แล้วก็มีตัวเชื่อมสำคัญมากอยู่ตรงกลาง เรียกว่า corpus callosum
อือหือเหมือนสะพานให้สองฝั่งคุยกันได้
ใช่ครับ สื่อสารกันตลอดเวลาเลย แต่ว่าแต่ละซีกเนี่ย ก็ดูจะมีเรื่องที่ตัวเองถนัดเป็นพิเศษที่เรียกว่า lateralization
อย่างเช่นที่เคยได้ยินว่าซ้ายจะเก่งพวกภาษาตรรกะอะไรแบบนี้
ครับ ส่วนซีกขวาก็จะเด่นทางด้านมิติสัมพันธ์ การรับรู้ภาพรวม อารมณ์จินตนาการ
แต่ที่สำคัญมากๆเลยคือไม่ใช่ว่ามันแยกกันทำงานเด็ดขาดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ต้องย้ำเลย จริง ๆ แล้วสมองสองซีกเนี่ยทำงานด้วยกันแทบจะตลอดเวลาในเกือบทุกกิจกรรมเลยครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้คำถามสำคัญคือ แล้วทำไมล่ะทำไมการสั่งงานการรับรู้ส่วนใหญ่ มันต้องไขว้ข้างกันด้วยคะ
อันนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างเลยครับ คือมันมีจุดที่เส้นประสาทมันไขว้กันจริง
จุดไหนคะ พอจะระบุได้ไหมคะ
ๆ อยู่ตรงก้านสมองครับ brainstem โดยเฉพาะส่วนที่เรียกว่า medulla oblongata medulla oblongata
อ๋อ
ตรงนี้แหละครับที่เส้นทางประสาทหลักๆ ที่สั่งการเคลื่อนไหวลงมา หรือรับความรู้สึกขึ้นไปเนี่ยมันจะข้ามฝั่งกัน
โห แสดงว่ามันเป็นการเดินสายไฟในร่างกายที่มีมานานมากๆแล้วสิคะเนี่ย
นานมากครับ อย่างที่บอกคือเจอในสัตว์มีกระดูกสันหลังเยอะมาก ตั้งแต่ปลา สัตว์เลื้อยคลาน นก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ ก็มี
เป็นร้อยล้านปีเลยเหรอคะ
ครับ น่าจะเป็นลักษณะพื้นฐานที่มีมานานขนาดนั้นเลย มีทฤษฎีที่น่าสนใจอันหนึ่ง เขาเชื่อมโยงกับเรื่องการมองเห็น
การมองเห็นเกี่ยวกันยังไงคะ
คือสัญญาณภาพจากตาแต่ละข้างเนี่ย มันต้องส่งไปประมวลผลที่สมองฝั่งตรงข้าม เพื่อให้เรามองเห็นภาพเป็นสามมิติได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ระบบควบคุมร่างกายก็เลยอาจจะวิวัฒนาการตามรูปแบบนี้ไปด้วย เพื่อให้การตอบสนองต่อสิ่งที่เห็นมันสอดคล้องกันรวดเร็วอะไรทำนองนั้นครับ
ฟังดูมีเหตุผลมากๆเลยนะคะ ที่การมองเห็นอาจจะเป็นตัวนำ แต่ก็คงไม่ใช่ว่าทุกอย่างในร่างกายจะไขว้กัน100%ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นระบบการได้ยินเนี่ย เสียงจากหูแต่ละข้างจะถูกส่งไปที่สมองทั้งสองซีกเลย
อ๋อ เพื่อให้รู้ว่าเสียงมาจากทางไหน
ประมาณนั้นครับ หรือการควบคุมกล้ามเนื้อลำตัวบางส่วน อวัยวะภายในบางอย่าง ก็อาจจะไม่ใช่การไขว้ข้างแบบชัดเจนเหมือนแขนขา อาจจะเป็นการควบคุมร่วมกันทั้งสองฝั่ง
เข้าใจแล้วค่ะ วันก็กลับมาที่เรื่องความเชื่อผิดๆที่ว่า คนเราใช้สมองเด่นแค่ซีกเดียว อย่างคนถนัดซ้ายต้องเก่งศิลปะ เพราะใช้สมองขวา อันนี้ก็คือ ไม่จริงเสมอไป
ครับ เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนที่เจอบ่อยมากๆ จริง ๆ แล้วอย่างที่บอกคือ สมองสองซีกทำงานร่วมกันเสมอครับ
อืมอืม
แม้ว่าบางกิจกรรมอาจจะดูเหมือนใช้ซีกใดซีกหนึ่งเด่นกว่า อย่างเช่น พูดภาษาเนี่ยซีกซ้ายอาจจะทำงานหนักหน่อย แต่ซีกขวาก็ช่วยเรื่องน้ำเสียง อารมณ์ที่ใส่เข้าไปด้วย
การทำงานร่วมกันนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ แล้วการเข้าใจเรื่องกลไกไขว้ข้างเนี่ย มีประโยชน์ในชีวิตจริงยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะทางการแพทย์
โอ้ มีประโยชน์โดยตรงเลยครับ เวลาแพทย์วินิจฉัยโรคเนี่ยสำคัญมาก
เช่นยังไงคะ
เช่น ถ้ามีผู้ป่วยมีอาการอ่อนแรงร่างกายซีกขวา ชัดเจนเลย
ค่ะ
แพทย์ก็จะรู้ได้ค่อนข้างเร็วว่า น่าจะต้องไปตรวจหาความผิดปกติที่สมองซีกซ้าย เพราะมันควบคุมไขว้กันอยู่
อ๋อ ทำให้การวินิจฉัยมันตรงจุดมากขึ้น เร็วขึ้น
ใช่ครับ แล้วมันก็ช่วยอธิบายได้ด้วยว่าทำไมคนคนหนึ่งถึงมีความสามารถหลากหลายได้
อย่างเช่นคนถนัดขวาที่สมองซีกซ้ายเด่นเรื่องภาษาเนี่ย ก็อาจจะเล่นดนตรีเก่ง หรือวาดรูปสวยได้ ซึ่งปกติเราจะโยงไปที่สมองซีกขวา
ถูกต้องครับ เพราะจริง ๆ แล้วทั้งสองซีกมันทำงานเสริมกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
ซีกหนึ่งควบคุมร่างกายอีกฝั่ง ก็คือผลของการเดินสายระบบประสาทที่มันไขว้กันจริง ๆ ตรงก้านสมอง
ครับ เป็นกลไกพื้นฐานที่มีมานานมากในทางวิวัฒนาการ แล้วก็สำคัญต่อการทำงานของร่างกายเรามาก
ค่ะ แล้วก็ยังมีความซับซ้อนที่น่าสนใจซ่อนอยู่อีกเยอะเลยนะคะ
ๆ ครับผม สุดท้ายนี้ก็อาจจะลองกลับไปคิดเล่น ๆ กันดูนะครับว่า ไอ้กลไกพื้นฐานที่มันทำงานเงียบ ๆ อยู่เบื้องหลังเนี่ย ที่เราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลย
อืม
มันส่งผลต่อวิธีที่เรารับรู้โลก สัมผัสสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้เลยค่ะ ความสัมพันธ์ของสมองสองซีกกับการไขว้กันเนี่ย ยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกเยอะจริง ๆ ค่ะ